เราติดป่ามานานแล้วว่า ตรงนี้ก็ถึงลำธารแล้วอ่ะ
อีกอย่างนะ ไม่ไม่ฉันอะไม่ไม่ได้อาบน้ำมาหลายวัน ตัวเหม็นมากเลย น่าจะนอนแช่น้ำตรงนี้
โอ้ย
แต่ว่าน้ำก็ตื้นอาบได้แค่หลัง หน้าก็นะ หน้าหน้า เดี๋ยวก็สกปรกอีก ไปกันเดินต่อ
ไปกันต่อ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
เอ้ย น้ำลำธารเต็มไปหมดเลยอ่ะ
เฮ้ยมันพาเราไปไหนอะ
ฮึบฮึบเอ้ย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 
ฮะโอ๊ย
ฮะฮะนี่มัน นี่มันอะไรอ่ะ
อ๋อ นี่มัน นี่มัน โห
นี่มินอย่าเข้าไปนะ มินเพิ่งจะ มินเพิ่งจะไปเล่นตรงน้ำมา ตรงนั้นมันก็สกปรกนี่
งั้นฉันอาบตรงนี้ก่อนก็ได้ อ่ะ เสร็จแล้ว เสร็จหรือยัง
ฮึบตรงนั้นนี่มันน้ำตกนะเฮ้ยสวยจังเลยอ่ะ
เห็นหนูไหมอ่ะ
งั้น เห็น.